สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแฟรนไชส์เครื่องสำอางที่มีประสบการณ์การทำธุรกิจในด้านเครื่องสำอางและสุขภาพของไทยมามากกว่า สิบห้า ปี กับแฟรนไชส์เครื่องสำอาง BCO ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของผู้ที่ต้องการมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เพราะเรื่องของความสวยงามเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับผู้หญิงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามไม่มีวันตายไปจากเส้นทางธุรกิจแน่นอน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับร้านเด็ดประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับผมบอกเลยว่าผมพาทุกคนเนี่ยพิเศษมากมาห้างเลยนะครับเซ็นเตอร์วันครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะเข้าห้างแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนฮะเพราะว่าจะพาทุกคนมารู้จักกับธุรกิจที่สาวๆเนี่ยห้ามพลาดครับก็คือธุรกิจเครื่องสำอางครบวงจรนั่นเองนะครับร้านนี้ผมบอกเลยว่ามีทั้งบำรุงผมบำรุงผิวหน้าผิวกาย มียันน้ำหอมจนไปถึงอาหารเสริมเลยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยราคาจับต้องได้ถูกกว่าตลาดทั่วไปแน่นอน คุณภาพก็ยอดเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจนี้เป็นมาอย่างไรครับ กับร้านธุรกิจเครื่องสำอาง BCO ครับ
BCO เป็นแฟรนไชส์เครื่องสำอางครบวงจรที่มีทั้งขายแบบออนไลน์ และเปิดร้านเครื่องสำอางสาขาที่มีทั้งขายส่งขายปลีกเครื่องสำอางราคาถูก โดยมีสินค้าให้เลือกมากมายครบทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอาหารเสริมครีมบำรุงทุกชนิด เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแฟรนไชส์เครื่องสำอาง BCO กันว่าอะไรที่ทำให้เขามั่นใจว่าธุรกิจของเขาจะมีความมั่นคงบนเส้นทางธุรกิจครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจนะครับแฟรนไชส์ร้านขายเครื่องสำอาง BCO ครับพี่เชนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห ร้านสวยงามมากนะครับเอาจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่า
ครับยินดีครับ ครับ
BCO ทำไมต้องชื่อ BCO ครับพี่เชน
BCO นะครับ เล่าถึงความเป็นมาก่อน
ได้เลยพี่เชน
นะครับ ก่อนนี้ผมเองเนี่ยนะครับก็มีพื้นฐานของงานเป็น
ครับ
พนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืมครับ
โจทย์ของเราคืออยากให้ครอบครัวของเราหรือทางบ้านของเราเนี่ยเขามีสถานะหรือว่าอะไรที่ที่พอดีขึ้นนะครับมันก็มีคนที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชอบสิ่งไหนเนี่ย
อืม อืม อ่า ครับ อืม
คุณลองทำกับมันอยู่นานแล้วมันอาจจะกลายเป็นเรื่องของรายได้ได้
ครับ ครับผมครับ
ผมก็เลยเข้ามาในจุดนี้
อืม
ก็เลย ได้มาเป็นเรื่องของการขาย ช่วงแรกเป็นน้ำหอมแล้วเรามาจนลูกค้าก็ตอบมาเรื่อยๆว่ามีเครื่องสำอางโน่นนี่มันกลายเป็นเยอะขนาดนี้เลย
ครับ อืม ครับเราเริ่มมาแบบทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่ออกจากงานประจำเมื่อไหร่
ก็ตอนที่มันมาถึงจุดเปลี่ยนที่ว่า
อืม
เราเราเราไม่สามารถที่จะ support
ครับ
ครอบครัวเราเองได้
อืม
โจทย์มันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยถึงเราไปอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้น
อืม ครับ
มันก็เลยตัดสินใจณวันนั้นเลยโดยมีตังค์ติดตัว สามพัน
โอ้โห
คือทุบทุบหม้อข้าวจริงๆผมก็เลยมาดูว่าผมชอบอะไรแต่กลายว่าผมไปชอบพวกน้ำหอม
อืม อืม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 
เออพอชอบน้ำหอมเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยก็เออมันพอเป็นธุรกิจได้ไหมผมก็เลยมาหาข้อมูลตัวเลขสถิติอะไรต่างๆนานาก็เลยมารู้ว่าโอเคธุรกิจความสวยความงามและสุขภาพเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเติบโตค่อนข้างสูงแล้วก็เติบโตทุกปี
ครับ อืม อืม อืม
นะตอนแรกเนี่ยเป็นร้านค้าออนไลน์ก่อน
เออ
ลูกค้าก็ตอบมาเรื่อยๆว่ามีเครื่องสำอางโน่นนี่มันกลายเป็นเยอะขนาดนี้เลย
อืม ครับ
ได้ในส่วนของสินค้าเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็ได้เปิดร้านค้า
ครับ อืม
เออ
ทำไมถึงชื่อ BCO Bico
ครั้งแรกมันย่อมันมันเริ่มมาจากนะครับ
อืม
B เนี่ยตัว B คือมาจาก Beauty
Beauty
ตัว C คือมาจาก Center ตัว O คือออนไลน์
Center ออนไลน์อ๋อ
อ่าทีนี้ก็เลยให้มันย่อให้กัน
ครับ
มันก็เลยเรียกง่ายว่า BCO
BCO
ครับ
ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย BCO ของเรามีครบทุกอย่าง เครื่องสำอางน้ำหงน้ำหอมเข้ามาผู้หญิงสาวๆ สวยๆ อยากจะมาช้อปปิ้งแต่งนงแต่งหน้าร้านนี้ตอบโจทย์เลย
ใช่ครับของเรามีหมดเลยนะฮะ
ของพี่รับมาจากไหนสินค้าบอกได้ไหม
ได้ครับ
อืม
คือสินค้าของเราเนี่ยเราต้องแยกก่อนมันมีหลายประเภทถูกต้องไหมครับแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีที่มาแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าเราจะเอาสินค้าไหนเข้ามาเนี่ยนะเราต้องเน้นเลยครับว่าหนึ่งอ่ะสินค้าต้องเป็นที่ต้องการของตลาด
อืม ครับ อืม ครับ อืม
สองคุณภาพเพราะว่าเราใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักก่อนอันดับแรกเรื่องคุณภาพแล้วที่สำคัญเลยเรื่องราคา
ครับ ราคาของพี่เป็นไง
ต้องถูก นะฮะ
แล้วจะถูกกว่าตลาดทั่วไปได้ยังไงของพี่
แน่นอนครับเนื่องจากว่าเราเราเราทำธุรกิจมา สิบห้า ปีนะฮะประสบการณ์หรือว่าการหาค้นหาสินค้าเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญ
ครับ อืม
นะครับเมื่อหาราคาที่แล้วก็หาสินค้าที่มันตอบโจทย์ได้แล้วได้แล้วนะครับแล้วราคาที่มันถูกได้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราซื้อปริมาณเยอะ
ครับ อืม
มันก็เกิดเรื่องของปริมาณนะครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะระดมทุนได้ขนาดนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เราสะสมเวลามาสิบห้าปี
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็สะสมเรื่องของประสบการณ์ว่าอะไรยังไงที่มันจะราคาถูกได้อะไรเงี้ยื
อ มก็คือผู้บริโภคเนี่ยจะได้ประโยชน์ก็คือได้ของราคาถูกแต่คุณภาพยอดเยี่ยมไม่แพ้ของอื่นๆในตลาด
เป็นหลัก ได้ของ คุณภาพดี ต้อง คือ ของบางอย่างเนี่ยเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ
อืม
แต่จ่ายในราคาคือทุกคนจ่ายได้
ครับ
บางสินค้าเนี่ยเข้ามาจากเกาหลีแท้
อืม
นะครับเทียบเท่ากับ เคาน์เตอร์แบรนด์จริงๆเลยจากการ
ครับ
test นะครับแต่ว่าคุณสามารถจ่ายได้ในราคาที่ย่อมเยา
อืม คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในร้านกับพี่เชนแล้วนะครับบอกเลยว่าบรรยากาศยอดเยี่ยมแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจนนะครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือน้ำหอมที่พี่เชนบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของร้านพี่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับ อ๋อถูกต้องครับสังเกตว่ามันจะราคาค่อนข้างประหยัด
มันถูกมากพี่
ใช่แต่ว่าคุณภาพเนี่ยคือคือมันคุ้มเลยแหละ
ครับลองเห็นอย่างที่ผมเห็นนะแล้วผมหยิบมาสักขวดหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
จ้ะ
นะครับ โอ้โห ถูกมากๆนะ
ใช้ได้เป็น สองสาม เดือนเลยนะครับ
ใช่นะครับ อ่ะลองมาตรงโซนอื่นๆบ้าง อันนี้ตาแก้มปาก
อ่าอันนี้ตาแก้มปากนะครับ พวกนี้จะเป็นเรื่องของอ่าลิปสติกนะครับ
เขาเรียกอะไรบ้างนะครับ ปัดแก้มลิปสติก
ใช่มัน ราคาถูกไม่ไม่ไม่พอนะฮะคุณสามารถ test ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ว่าสีไหนบ้างนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
test ตามที่ต้องการ
ใช่เลยฮะคือทุกสีที่เนี่ยฮะคุณก็สามารถที่จะ test ได้เลยครับมันก็มีฮะ
หมายความว่าถ้าผมบ้านใกล้เสาวรีนี่ผมเดินมา test ทุกวันปากแดงเจ็ดแล้วไปทำงานได้ไหม
มาเลยครับมา ได้เลยครับยินดี
ได้เลยนะ โอ้โหใครอยู่เสาวรีแวะมาได้นะ
<laughs> ใช่
BCO มาพร้อมระบบการจัดการร้านค้าที่มีมาตรฐานสากล การันตีด้วยรางวัล เอส เอ็ม อี Award สาขา The Best of Business Online ถือเป็นแฟรนไชส์ที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและแรงที่สุดในยุคนี้ ซึ่งก่อนที่จะตัดสินใจ คุณสามารถโทรไปขอคำปรึกษาจากทีมงานได้ก่อน นับว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยคุณไม่ต้องลองผิดลองถูกและไม่ต้องเสี่ยง เพราะเขามีทีมงานคอยช่วยเหลือและคอยให้คำแนะนำ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเห็นได้ชัดนะคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมนะก็คือราคามันมันถูกกว่าตลาดทั่วไป แล้วก็ย้ำตรงนี้เลยว่าคุณภาพเนี่ยเท่ากัน
ใช่ ใช่ครับบางตัวเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ที่ผมแจ้งไป
เพียง ครับ
นะฮะ
เพียงแค่พี่เชนเนี่ยเราได้แหล่งรวมไปถึงเราซื้อในปริมาณที่มากและเราก็อยู่ในตลาดมานาน
ใช่ ใช่เรามีทีมงานที่มีประสบการณ์นะไม่ว่าจะหาสินค้าจากต่างประเทศเองในประเทศเองนะเราเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์
ครับ ครับ ทีนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ BCO แบบนี้ได้เช่นกัน
ครับแน่นอน
เดี๋ยวให้พี่เชนแนะนำดีกว่าในแง่ธุรกิจ
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยด้านธุรกิจกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ BCO นะครับพี่เชนขายแฟรนไชส์ด้วย
ครับ ในรูปแบบของธุรกิจของเรานะครับมันก็จะมีเป็นอยู่อยู่สามรูปแบบนะครับ
ครับ อืม
รูปแบบแรกนะครับก็คือเป็นรูปแบบตั้งแต่การเปิดเว็บไซต์เลยนะครับคือทีมงานก็จะสร้างเว็บไซต์ให้ทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับอัปเดตสินค้าพวกนี้นะครับทีมงานก็จัดการให้หมดเลยทั้งปีอันนี้คือเป็นรูปแพ็กเกจแรก
ครับ ครับ อืม
นะครับแพ็กเกจที่สองก็คือแพ็กเกจของการตั้งบูธก็จะเหมาะกับตลาดนัดเอยหรือว่าตามแหล่งชุมชนต่างๆที่ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ
อืม ครับ อ๋อมีทั้งออนไลน์มาเป็นบูธเล็กๆเคลื่อนย้ายได้
แล้วก็แบบบูธใช่ ใช่แล้วก็ท้ายที่สุดเลย
เต็มรูปแบบ
คือรูปแบบนี้
ครับแล้วในอนาคตพี่วางแผนธุรกิจ
ครับผม
BCO ไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็ BCO เองได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเนื่องจากในตัวของผลิตภัณฑ์เองหรือว่ารูปแบบธุรกิจเองนะครับแล้วนอกจากเราจะขยายในเมืองไทยให้ครบทุกจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องแล้วเนี่ยฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับลูกค้าแถบประเทศเพื่อนบ้านเรา เอ อี ซี ไม่ว่าจะเป็น
อืม
อินโดเองนะครับเวียดนามเองนะพม่านะครับแม้กระทั่งลาวนะครับเขาก็มาติดต่อเราถ้าว่าตอนนี้เป็นในส่วนของ
ครับ อืม ครับ
partner ในการนำเข้าสินค้ามากกว่า
อืมอืม
ในอนาคตเนี่ยเราจะพัฒนาไปในส่วนของการขยายแฟรนไชส์ออกไป
ครับ
ต่างประเทศต่างประเทศรอบๆ เอ อีซี
อืม
ทั้งหมดเลย
แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเขากำลังอยากได้ความมั่นใจว่าถ้าซื้อแฟรนไชส์
ครับ
BCO ไปเนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะอุ๊ยประสบความสำเร็จเหมือนพี่เชน
ครับคุณจะประสบผลได้คือหนึ่งเรามีการตลาดที่ชัดเจนโฟกัสที่เป้าหมายนะครับสองสินค้าของเราตอบโจทย์ตลาด
ครับ อืม อืม
นะครับสามสินค้าของเราเนี่ยนะเป็นสินค้าที่นะครับราคาถูก
ครับ
แล้วมันครบนะเพราะจากเนี้ยแล้วลูกค้าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรละ
อืม
คุณภาพดีราคาถูกเป็นสินค้าที่เขาต้องการนะครับนั่นคือเป้าหมายของพวกเราที่เราต้องการพัฒนาแล้วในส่วนของการ
ครับ อืม ครับ
train ในการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะเราก็มีทำอยู่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมผ่านมาเนี่ยผมมาถ่ายทอดเป็นประสบการณ์ลบข้อต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจตรงนี้ให้พวกคุณแล้ว
อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต่อยอดจากตรงนี้ได้เลย
อืม
ถ้าผมทำได้นะจากศูนย์นะครับ
ครับ
คุณก็ทำได้เช่นกันครับ
ยอดเยี่ยมครับ คุณผู้ชมหลายท่านอยากทราบว่าหัวใจสำคัญเลย ตลอดระยะ สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่พี่เชนประสบความสำเร็จได้แบบนี้ หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคืออะไรครับ
คือสิ่งที่ผมยึดถือแล้วก็ทีมงานยึดถือตลอดมาที่ผมผมสอนทีมงานนะครับ
ครับ อืม
ก็คือว่าคุณต้องฟังเสียงลูกค้า
อืม
ฟังเสียงลูกค้าแล้วลูกค้าจะพาคุณไปสู่ที่จุดจุดที่สำเร็จ
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะคุณอย่าไปมองเรื่องของของอุปสรรคนะไปโฟกัสจุดนั้น
อืม ครับ
มองหาที่โอกาส
อืม
นะครับหาที่โอกาสแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนความคิดซะ
ครับ
เดี๋ยวการกระทำมันก็จะมาเอง
อืม
นะฮะเจออุปสรรคอะไรต่างๆนาเนี่ยฮะผมบอกเลยฮะว่าอุปสรรคมันเป็นแค่เพื่อนเดินทางของเราเท่านั้น
อืมอืม
อย่าคิดว่ามันเป็นศัตรูหรือมันเป็นปัญหาของชีวิตเรา
ครับ ครับ
นะเมื่อเราชินกับมันเราจะสนุกกับมันเวลาแก้เมื่อเราแก้เสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเออมันมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีพลัง
อืม ครับ
ว่าอันนี้เราผ่านไปได้
โอ้ BCO ผมบอกเลยว่าได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วบางทีผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรมักจีเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีครบทุกอย่างเลยที่สำคัญที่สุดคุณภาพดีแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ ไม่ให้ไม่ได้ครับ ยกให้เป็น ธุรกิจเด็ดประเทศไทยครับ พวกเราก็ได้รู้จักกับธุรกิจเครื่องสำอางที่ยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับ ร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดยเขาช่องรสแท้กาแฟไทยครับ